สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV ครึ่งปีแรกของ 2022 นะครับต้องยอมรับว่าท้าทายมากๆนะครับไม่ว่ากลุ่มสินทรัพย์ไหนก็ตาม ถ้าเป็นซีรีส์นี่ก็ตื่นเต้นมากนะครับเปิดมาแบบน่ากลัวโคตรๆนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่1นะครับไตรมาสที่2เริ่มมาท่านกำลังรออยู่ใช่ไหมฮะว่าครึ่งปีหลังจะเฉลยยังไงปมต่างๆที่ผูกมาจะคลี่คลายออกทางใดบ้างนะครับผมมีสรุปสั้นๆจาก Invesco มาเพื่อประกอบการตัดสินใจจัดพอร์ตจากตรงนี้จนถึงสิ้นปีครับ กันได้ตอนไตรมาสหนึ่งนี้คุยกันไปก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรแล้วนะครับพอจบไตรมาส2นี่ยิ่งหนักเลยนะถ้าเป็นซีรีส์ Netflix นี่ก็เหมือนกับ Stranger Things เลยนะครับเปิดมาแบบอย่างกับหนังผีครับคนลุกสู้กันไปตามๆกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยก็เหตุการณ์จะค่อยๆคลี่คลายเนาะไม่ว่าจะเป็นสงครามเงินเฟ้อ QT นะครับเรื่องของจีนเรื่องของโควิดเนี่ยมันจะมีสินทรัพย์ที่น่าลงทุน แล้วก็มีสินทรัพย์ที่น่าจะต้องหลบนะครับโดยเฉพาะ Invesco มาทำได้มาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขาทำเป็น scenario เนาะถ้าท่านเชื่อว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันจะแค่ slow down นะครับไม่ถึงกับ recession หรอกนะครับหรือท่านเชื่อเต็มอกเลยว่าเต็มซวงเลยนะฮะว่า recession ถดถอยแน่นอนนะครับกลุ่มสินทรัพย์ไหนน่าลงทุนบ้างและในอดีตเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับสามารถกดข้ามไปดูได้นะครับเหมือนเดิมท่านไม่มีเวลาสามารถดูเฉพาะส่วนที่สนใจได้อยู่ใน description ข้างล่างนะครับผมทำเป็น time stamp ไว้ให้แล้วนะครับและถ้าอยากดู paper ตัวเต็มก็เช่นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถเอาไปอ่านได้นะครับตอนรถติดๆแบบนี้นะครับเปิดเมืองแล้วเราไปสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับก็Mid Year Investment Outlook นะครับก็ Invesco ทำออกมาได้ค่อนข้าง มีตัวเลขประกอบมีข้อมูลค่อนข้างดีนะครับ จริงๆมีหลายเจ้าออกมาแล้ว แต่ผมก็เลือกแต่บางเจ้าที่ดูแล้วน่าจะมี implication สามารถนำไปใช้ในการจัดพอร์ตได้นะครับ ไปกันเลยแต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยผมก็พาไปดูตัว1 6 เดือนย้อนหลังเนาะ ผ่านมาแล้ว 6 เดือนสำหรับปี 2022 นะครับสินทรัพย์ใดเป็นยังไงกันบ้าง Year to date ก็คือผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีนะครับจะเห็นว่า ถ้าท่านใช้บริการ FA หรือว่าท่านลงทุนด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าผลตอบแทนติดลบเนี่ยก็ไม่ต้องโทษตัวเองมาก ไม่ต้องไปแบบตำหนิทางผู้แนะนำการลงทุนมากนะครับ เพราะว่าทุกสินทรัพย์เนี่ยลงหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหนี้นะครับ ทองก็เกือบจะลบอีกนิดเดียวนะฮะ 0.49% นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง Bitcoin เรื่องหุ้น tech นะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็คือว่า NASDAQ นี่ลงไปเกือบ 30% นะฮะ ก็คือแบบว่าผ่านโซนที่เป็นแบบลักษณะที่เป็นแบบโอ้โห bear market ไปเรียบร้อยแล้วนะครับS&P 500 ลบ 20 นะครับ หุ้นโลกนะครับ ACWI ก็ลบไป 20 เหมือนกันนะครับไม่พ้นแต่ตราสารหนี้เนาะ กลุ่ม high yield หรือกลุ่มเครดิตนะครับ ก็ลงไป 15-16%นะครับ จะมีหุ้นจีนนะฮะ จะมีหุ้นจีนนะฮะที่แบบว่าดีขึ้นมานะครับ ดีที่สุดในกลุ่มที่เป็นหุ้นดัชนีนะครับ ฮั่งเส็งแล้วก็ตัว CSI 300 นะครับ ตอนนี้ก็กระแสเชียร์เริ่มมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีติดพอร์ตอยู่แล้ว แล้วก็ทนผ่านช่วงที่มันแบบเชื่อว่า bottom out มาได้เนี่ยก็ถือว่าท่านสำเร็จไปครึ่งนึงแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือรอติดตามสถานการณ์ แล้วก็ทนถือ เรียกว่าทนถือแล้วกันนะ ถือต่อไปนะครับ buy and hold in the long term นะครับ ส่วนหุ้น ARK กับตัว BTC นะครับ Bitcoin ของเรานะครับ ก็ยังคงน่าผิดหวังนะครับ แล้วก็ผันผวนอยู่ค่อนข้างมากนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการจัดพอร์ตแล้วเนาะ สินทรัพย์ไหนที่มันแบบเฮ้ยเรามีความเชื่อว่ามันจะมานะครับ แต่ว่ามันผันผวนมากๆเนี่ย สัดส่วนก็ต้องน้อยลงนะครับ 5%ไม่เกินนี้ 10%ไม่เกินนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยทุกสินทรัพย์นะครับ ตราสารหนี้เคยหลบได้ตอนนี้หลบไม่ได้แล้วนะครับ correlation ปรับสูงมากเหมือนคลิปที่เคยคุยๆกันไปนะครับ1 month นะครับ1เดือนย้อนหลังก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างแบบเอ้ยเป็นภาพที่สำหรับคนที่ถือหุ้นกลุ่ม growth อยู่นะเริ่มมีความหวังขึ้นมานิดนึงนะฮะเริ่มมีความหวังว่าเฮ้ย inflation มันผ่านไปแล้วหรือเปล่า เรื่อง QT สะท้อนไปแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นกลุ่มเกาะกลุ่มกันมาแล้วฮะคือกลุ่มหุ้นดัชนี S&P 500 นะครับกลุ่มยุโรปนะครับ ACWI นะครับลงพอๆกับ ARK เลยนะฮะ ARK นี่เป็นตัวแทนของความผันผวนเลยนะครับ ส่วนหุ้นจีนก็โอเคเป็นบวกได้ 1 เดือนย้อนหลังนะครับ อันนี้ก็ดูประกอบนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยครึ่งปีผ่านไปแล้ว อย่างน้อยเราก็ลองนึกย้อนกลับไปว่าเรามีaction อะไรไปแล้วบ้างนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับการลงทุนในแบบ pace ไหนจังหวะใดนะครับ ก็รีวิวสั้นๆ อย่างนี้นะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ โอกาสเป็นไปได้และการรับมือนะครับ ก็คือเขามองว่ามันมี 3 เคสนั่นแหละ แล้วว่า Invesco เนี่ยมองที่ปัจจัยอันหนึ่งเป็นสำคัญเลยก็คือเรื่องของสงคราม เพราะสงครามเนี่ยมันจะโยงไปที่เงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อจะโยงไปที่มาตรการการเงินนะครับ แล้วมาตรการการเงินก็จะโยงไปที่ดอกเบี้ยนะครับ และดอกเบี้ยก็จะโยงไปที่เรื่องของเศรษฐกิจว่าจะถดถอยหรือเปล่า จะ recession หรือเปล่านะเพราะจะมองว่าต้นตอของความเจ็บปวดนะครับคือเรื่องของสงครามนะครับ ถ้าสงครามผ่อนคลาย ถ้าสงครามแย่ลงจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าสงครามอยู่กลางๆ จะเป็นยังไงนะครับ เขาเชื่อว่าอยู่ตรงกลางนะครับ Invesco เชื่อว่าโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดอยู่ตรงกลาง แล้วถ้าอยู่ตรงกลางก็คือว่ามันก็ประมาณนี้ไปแหละ ค่อยๆ คลี่คลายลงได้นะครับ ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้านะครับ ถ้ามันอยู่กลางๆนะครับ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือหุ้น US นะครับ แล้วก็หุ้นที่เป็น neutral เนาะ DM กับ EM นะครับ เท่าๆกันนะครับ ทางซ้ายมือคืออันที่เลือกก่อนนะ priority แรกนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มหุ้นก็ขอไป IT นะฮะเป็น growth ที่ 2 เป็น healthcare นะครับ ถ้าเป็นตราสารหนี้ขอเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพเครดิตดีหน่อยนะครับ government bond investment grade ก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็น real estate ก็ต้อง value add real estate นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นค่าเงินก็ Indo Rupiah Canadian dollar นะครับ แล้วก็ US dollar ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของนักลงทุนตัวท่านเองนะครับ ถ้าท่านเชื่อว่าสงครามเลิกเร็วเนี่ย ก็ต้องมาทางขวามือเนาะที่เป็นลักษณะของ DM เป็นเรื่องของ Industrial นะครับ Short duration นะครับ ก็คือเพิ่มความเสี่ยงนะครับrisk on เต็มที่ ท่านเชื่อว่าสงครามเนี่ยช้าแน่ๆนะครับ ก็คือบอกว่าเฮ้ยถึงขั้นแตกหักเนี่ยก็ต้องไปทางซ้ายมือนะครับ แต่ว่าทาง Invesco บอกว่าฉันอยู่ตรงกลางนะจ๊ะนะครับ เราอยู่ตรงไหนนะครับเมื่อเทียบกับ cycle ในอดีตนะครับเราก็มีการฟื้นตัวมาเนาะเศรษฐกิจเราก็ฟื้นมาจากตัวโควิดนะครับโควิดมันก็ค่อยๆหายไป เราเปิดเมืองได้กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็กลับมา แต่ถ้าไปเทียบกับในอดีตเนาะเราเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะครับอันนี้กราฟทางซ้ายมือคือ US นะครับทางขวามือคือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วผู้นำเนาะ G7 นะครับทางซ้ายมือก่อน ทางซ้ายมือนี่เราเพิ่งกระดึบกระดึบมาถึงตรงนี้เองนะฮะ นับเป็นไตรมาสนะข้างล่างเป็นจำนวนไตรมาสหลังจากช่วงที่เป็น peak คราวที่แล้วนะครับ ก็จะมีย่อนะครับ แล้วก็ไปต่อขยายขยายขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้เองฮะ เมื่อเทียบกับอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีรันเวย์ที่ไปค่อนข้างมาก แต่ว่ารันเวย์จากตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็น smooth ซะทีเดียว อาจจะมีคุกคักคุกคักบ้างนะครับ เพราะว่าก็จะมีช่วงที่แบบเติบโตถดถอยแล้วก็เติบโตอีกถดถอยแล้วก็เติบโตอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ต้องค่อยๆมอนิเตอร์กันไป แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าร้อนแรงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมากนะครับ ถ้าเราดูทรงก็คือยังอยู่ในลายเดียวกันนะครับ จะมีตัวที่เป็นG7 นี่แหละติดแบบเส้นบนหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือว่าจะฟื้นตัวมาดีระดับหนึ่งแล้ว อาจจะต้องค่อยๆ pan ออกข้างนะครับ ก็ไม่ได้เติบโตดีเหมือนในช่วงปีหลังโควิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ยังอยู่ในทรงที่ดีอยู่ แต่ว่าต้องบริหารอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่านโยบายการเงินอาจจะกระทบทำให้เงินเฟ้อทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันไปทำให้เศรษฐกิจไปต่อไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะครับ อยู่ในโหมดต้องระมัดระวังนะครับ เชื่อว่าเงินเฟ้อ peak ในกลางปีนี้นะครับ ทาง Invesco มองว่าตัวสงครามเนี่ยก็จะอยู่กลางๆเนี่ยไม่ได้เลวร้ายไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เลิกเร็ว ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคือ inflation นะครับจะ peak แถวๆกลางปีนะฮะก็คือผ่านไปแล้วนั่นแหละนะครับแถวๆนี้นั่นแหละนะฮะอาจจะเป็นเดือนหน้าหรือแบบสักเดือน 8 นะครับแล้วค่อยๆปรับตัวลงนะครับ Fed tightening นะครับก็จะเป็นแบบไม่ได้รุนแรงมากนะครับ ECB ก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ growth นะครับก็จะแบบว่า elevate commodity price นะครับแล้วก็ return to trend 1 2 ใน 2023 นะครับก็คืออยู่ในภาวะที่ลงทุนได้อาจจะเติบโตช้าบ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นถดถอยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ Invesco มองไว้อยู่ที่ราคาพลังงานนะครับถ้าพลังงานแพงๆเนี่ยเศรษฐกิจมันจะไปต่อยากนะครับดูราคาน้ำมันดูราคา commodity นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็กระทบมาจากปัจจัยทางเรื่องของสงครามนั่นแหละจะคลี่คลายหรือเปล่า เท่านั้นเองนะครับแนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจนะครับครึ่งปีหลังก็ต้องบอกว่าจีนมานะครับก็ถ้าดูเป็นม้า 3 ตัวเนาะเป็น US เป็นยุโรปเป็นจีนนะครับบอกว่า long term trend นะตอนนี้เราอยู่แถวๆตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับเขาก็บอกว่าผลดีที่ได้จากโควิดมาเนี่ยก็ค่อยๆ ซึมไปแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ระยะยาวม้าทั้ง 3 ตัวน่าจะวิ่งเข้าสู่แบบค่าเฉลี่ยได้นะคือแบบหมดช่วงปล่อยตัวแล้ว ตอนนี้เข้าอยู่ในช่วงวิ่งมาราธอนเนาะโดยเฉพาะบอกว่าถ้ามองจีนเนี่ยจีนจะเติบโตได้ประมาณ 5%นะครับเห็นว่าเส้นมันบี้ๆกันอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าตัว GDP growth ตรงนี้มันคือ 5%นะครับ US กับ Eurozone นะจะอยู่แถวๆประมาณ 2%นิดๆนะฮะไม่เกิน 2 เนี่ย2บวกลบนะครับแต่ว่าจีนจะอยู่ประมาณ 5%นะครับอันนี้ก็ใครเชียร์ฝั่งไหนนะครับตะวันออกหรือตะวันตกนะครับก็บอกกันได้นะครับลองคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยฉันชอบจีนนะฉันไม่ชอบ US เลยนะครับลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับอยากฟังความเห็นของผู้ชม Phongthorn TV เหมือนกันนะครับว่าท่านอยู่ฝั่งไหนท่านสีหรือท่านไบเดนนะครับอันนี้ก็เป็น long term growth ของจีนยังดีอยู่นะครับเงินเฟ้อระยะยาว 5 ปีนะครับคาดว่าจะเข้าสู่ระดับปกตินะครับคือก่อนหน้านี้เราก็มีความกลัวกันเนาะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะแบบโอ้ยพุ่งขึ้นไป แล้วอยู่แบบนานๆนะครับแต่สิ่งที่ Invesco บอกก็คือว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้ว long term เนี่ยมันน่าจะกลับไปที่ค่าเฉลี่ยของเงินเฟ้อระยะยาวนะครับอย่างที่เคยคุยกันไปประมาณ 2.5% นะครับ 2% ครึ่งเนี่ยบวกลบนะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกประมาณ 3%แหละ น่าจะมองเห็นได้อยู่นะครับ ใครเคยอยู่แบบข้างบนเนาะ อยู่ข้างบนบนหน่อยนะ ก็คือพวกกลุ่มที่เป็นยูโรโซนนะครับ กลุ่มอังกฤษเนาะ Great Britain นะครับตอนนี้ inflation สูงมากเลย เพราะอยู่ใกล้พื้นที่ความขัดแย้งเนาะ อยู่ใกล้พื้นที่ที่เป็นแบบ ปัญหาด้านพลังงานแหละ สงครามยูเครนรัสเซียนะครับ พออยู่ใกล้ไปพึ่งพาพลังงานเขามากนะครับ ตัวพลังงานราคามันก็เลยแพงนะครับ พอมัน shortage ปุ๊บ แพงปุ๊บเงินเฟ้อก็สูงนะครับ US กับเอเชีย Japan อย่างเราก็อยู่ไกลหน่อยนะครับ ก็จะแบบว่าเงินเฟ้อก็ไม่ได้แบบดีดขึ้นไปมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะค่อยๆชะลอลงนะครับ อันนี้คือหลัก 10 ปีนะจ๊ะ ไม่ได้คิดว่าจะเร็วนะคะ ก็คือแบบว่า 10 ปีนะค่อยๆชะลอลงนะครับ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกไปก็คือเขาบอกว่าในอดีตนะ ไม่รู้เขา test ยังไงนะครับ ก็คือว่าไปดูข้อมูลสถิติอดีตเนี่ยก็คือมีมุมมองเงินเฟ้อเนาะ1ปีข้างหน้า กับ 5-10 ปีข้างหน้านะครับ คือระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ในแต่ละช่วงตอนนั้นถ้าไปถามคนที่อยู่ในช่วงปี 1980 นะ ตอนนั้นเนี่ยเขามองว่าเงินเฟ้อช่วง 1 ปีก็ 10% ช่วง 10 ปีก็ยังประมาณ 9.7 คือไม่ได้ลดลงมากนะครับ แต่ถ้าถามปี 1990 นะ ช่วงที่แบบว่าแถวๆจะมีปัญหาเงินเฟ้อพุ่งอย่างเงี้ย ก็อยู่แถว 4.7 นะครับ stand อยู่อย่างนั้น แต่ปัจจุบัน 2022 นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมองว่าเงินเฟ้อสูง แต่เพียงเป็นเพียงแค่ช่วง 1 ปีนะครับ และ 5-10 ปีจะกลับเข้าสู่แบบ normalized rate ก็คือประมาณ 3% บวกลบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าท่านกำลังกลัวว่าเงินเฟ้อจะเป็นแบบโอ้โหอยู่ระยะยาวๆ เศรษฐกิจพังแน่นอน recession แน่นอน ถ้าตาม Invesco Research เนี่ยเขาบอกว่ามุมมองของคนในตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้มองว่าเป็นเรื่องช่วงสั้นนะครับ ระยะยาวเข้าสู่ระดับปกตินะครับ เป็นข่าวดีนะแนวโน้มการ
Oh yeah.
QT นะครับปรับขึ้นอย่างมาก และน่าจะพอเพียงในมุมมองของ Invesco นะครับว่ายูโรโซนน่าห่วงนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะตัวสีน้ำเงินเข้มเนี่ยคือตัวมุมมองของการปรับ rate ขึ้นนะครับในช่วงปี 2022 ปีนี้แหละ เดิมทีไม่ได้มองกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มองว่าจุดเนี้ย ตอนปัจจุบันนี้นะตัวแท่งสีฟ้าอ่อนเนี่ยครับคือตอนความคาดหวังตอนนี้คือปรับขึ้นมาเยอะแล้วนะครับปรับขึ้นมาแปลว่าอะไรความคาดหวังเนี่ยมันปรับขึ้นมาแล้วแปลว่ามันสะท้อนอยู่ในราคาตลาดประมาณหนึ่งแล้ว อันนี้คือมุมมองที่เขาพยายามจะสื่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการให้ดอกเบี้ยมันขึ้นไป เพื่อควบคุมความร้อนแรงของเงินเฟ้อนะครับแต่ปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับเส้นสีม่วงตรงนี้นะขีดตรงนี้นะแต่คนเนี่ยคาดหวังไปแล้วว่ามันต้องขึ้นประมาณนี้นะครับไปประมาณ 2.75 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าตอนนี้ rate อยู่ตรงนี้มันสะท้อนไปเยอะแล้วยังคนคาดหวังมองในตลาดไปเรียบร้อยแล้วยังเขาบอกว่าพอสมควรแล้วและน่าจะพอเพียงนะครับก็คือมองว่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยไม่ควรจะต้องขึ้นไปเยอะกว่านี้แหละนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันก็น่าจะไปต่อได้แหละถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ 2.75 แต่จะมีอันนึงที่น่ากลัวก็คือว่าตัวของยูโรโซนนะครับที่เขาบอกว่าถึงแม้ตรงนี้มันก็อยู่ใน rate ที่ค่อนข้างแบบน่ากลัวเหมือนกันนะครับขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เยอะนะครับเศรษฐกิจอาจจะแบบว่าอยู่ในภาวะที่บริหารจัดการยากกว่าทวีปอื่นนะครับในเชิงของการเปรียบเทียบนะครับ จีนนะครับครึ่งแรกโดนโควิดนะครับครึ่งหลังมีกระตุ้นนะครับก็ในภูมิภาคที่หลายคนก็ถืออยู่แล้วก็คอยเชียร์อยู่ห่างๆนะครับบอกว่าเฮ้ยถ้าโควิดเนี่ยมันเข้ามากระทบช่วงต้นเดือนพฤษภาเนาะที่ผ่านมานะครับก็คือกระทบตัว GDP ไม่ให้ consume ได้ไม่ให้มีการกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันลดลงนะครับเขาประเมินมาแล้วประมาณว่า 18% ของ GDP เนี่ยมันจะ ลดลงไปหายไปนะฮะช่วงนั้น แต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมาเปิดได้แล้วนะครับสิ่งที่ Invesco บอกก็เลยบอกว่าครึ่งปีแรกถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับจีนหน่อยเนาะก็คือมีเรื่องต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ transform นะเรื่องของ regulation นะครับเรื่องของการแทรกแซงเรื่องของโควิดที่เข้ามาลอก 4 แล้วลอก 5 อีกนะครับตอนนี้มันน่าจะค่อยๆหายไปแล้วนะครับถ้าไม่มีมากกว่านี้นะครึ่งปีหลังเป็นเรื่องของการที่จะมีนโยบายการเงินการคลังเข้ามากระตุ้นนะครับภาพทางขวามือคือปริมาณเงินนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะรวมกัน 3 ส่วนเนี่ยมันอยู่ในระดับที่พอๆกับหรือเกือบจะสูงกว่านะครับก่อนที่จะมีโควิดซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบในเชิงของภาษาชาวบ้านก็คือว่ากลับมาเดินเครื่องอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับหายไปปีหนึ่งกับครึ่งปี 2022 แต่น่าจะกลับมาเดินเครื่องได้เต็มที่ในช่วงครึ่งปีหลังนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถือหุ้นจีนอยู่นะครับจริงๆ performance ของมันก็ดีมาตั้งแต่ช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับเขาบอกว่าเตือนไปนิดนึงว่า ประเด็นสงครามเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่ามองว่าคลี่คลายแล้วหุ้นมันจะเด้งกลับมาดีเลยไหม GDP จะกลับมาดีเลยไหมนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะไม่เร็วมากนะครับปัจจัยตรงนี้เพราะว่าสงครามมันไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเนาะอย่างเรื่องวิกฤตการเงินเรื่องที่เป็นเรื่องของความคาดการณ์เนี่ยมันสามารถที่จะกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าสงครามเนี่ยคือทำลายแล้วทำลายเลยนะครับนโยบายพลังงานนะครับก็เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนกลับยากนะครับพอสมควรนะครับเรื่องกลยุทธ์ต่างๆเรื่องความขัดแย้งทางด้านการเมืองจุดยืนนะครับพวกนี้มันเปลี่ยนช้านะครับก็คือเอาดำเนินไปแล้วล่ะเพราะสงครามมันกินมา4เดือนกว่าแล้วเนาะมันก็ดำเนินนโยบายกันไปนะครับแล้วก็มันก็เรื่องพวกนี้จะเปลี่ยนกลับมาได้ไม่ได้เร็วนักนะครับเพราะฉะนั้นเขามองว่า ภาวะสงครามที่มันเป็นระยะเวลาประมาณ4เดือนแล้วเนี่ยทำลายไปพอสมควรแล้วถ้าเด้งเนี่ยมันก็เด้งได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจากตรงนี้ก็คือว่า ปัจจุบันคือเส้นสีน้ำเงินเข้มนะกล่องสีน้ำเงินเข้มนะครับถ้ามีความคลี่คลายทางด้านสงครามดีขึ้นมาเนี่ยก็จะเด้งได้ไม่มากนะครับก็ประมาณ 1% 0.5% บ้างนะครับ 0.4% เพราะว่ามันไม่ได้กลับมาเร็วอย่างที่คาดกันนะครับ ช่วง slow down นะครับผลตอบแทนจะกลับมาใกล้กันนะครับขึ้นอยู่กับมุมมองของนักลงทุนถามว่าคืออะไรนะครับ Invesco มองว่ามันเป็น slow down นะครับเรากำลังอยู่ในช่วง slow down นะครับซึ่งก็ผลตอบแทนก็จะเป็นตามแท่งต่างๆนะครับเช่นหุ้นอาจจะได้ประมาณ 5.8% เนาะไม่ว่าจะกินระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้ต่อปีเนาะแล้วก็ตัว High Yield ประมาณนี้นะครับ Investment Grade Bank Loan นะครับแล้วก็ Government Bond ประมาณนี้นะครับก็คือหุ้นยังให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วง slow down ได้อยู่นะครับถ้าเรามองว่ามันแค่ slow down นะแต่ถ้าเรามองว่ามันยังไงต้อง Recession ยังไงต้อง contraction แน่ๆนะครับจะเห็นว่าหุ้นกลับหัวลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ 6.2% เพราะฉะนั้นถ้าท่านมองว่าเศรษฐกิจถดถอยแน่นอนเนี่ยตัวที่เป็นขวามือสุดนะครับตัวที่เป็น government bond น่าจะเป็นที่พักเงินของท่านได้ดีที่สุดนะครับหลังจากที่ดอกเบี้ยเนี่ยได้ขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่มุมมองแล้วครับว่าเรากำลังมองข้ามช็อตไปที่ว่าเฮ้ยช่วงนี้กำลังเข้าสู่ตรงนี้แล้วขอให้ท่านเก็บคองอเข่านะครับระมัดระวังนะครับแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยลดหุ้นนะครับเพิ่มตราสารหนี้นะครับพักเงินอยู่ใน Money Market ก็ยังดีนะครับเพราะถ้าท่านเชื่อว่า Recession แน่ๆช่วงนี้ต้องหลบพายุนะครับไปอยู่ใต้ดินไปอยู่ในบังเกอร์ก่อนรอช่วง Recovery อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลักการหนึ่งที่เราคุยกันไปแล้วก็คือว่าช่วงเศรษฐกิจมันถดถอยหดตัวเนี่ยหุ้นหน้าตาจะไม่ดีเนี่ยการ save เงินต้นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะนั่นคือหมายถึงจุดเริ่มต้นที่ดีกว่าถ้าท่านเชื่อว่าตอนนี้ contraction แน่นอน recession ชัวร์ๆแล้วนะครับperfect storm เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับท่านควรจะลดสัดส่วนหุ้นซะนะครับแต่ถ้าท่านเชื่อว่าเฮ้ยมันเศรษฐกิจคราวนี้มันแข็งแรงกว่าเดิมแหละนะครับ earning มันมานะครับพื้นฐานเศรษฐกิจไม่ได้แย่มากถึงขั้นจะกลับไปถดถอยนะครับอาจจะมีชะลอบ้างเพื่อลดตัวเงินเฟ้อให้มันอยู่ในภาวะที่สมดุลนะครับสามารถที่จะแบบว่าเฮ้ย recession แบบเร็วแล้วฟึดไปอันนี้ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะถือลงทุนระยะยาวได้เหมือนกันนะครับส่วนทาง Invesco นะครับมองว่าตอนนี้อยู่ในภาวะแค่ slow down นะครับรอดูผลต่อไปว่ามันจะคลี่คลายออกมาทางใดนะครับ จัดพอร์ตนะครับตามความเสี่ยงนะครับยังถือว่าเป็นความเสี่ยงกลางอยู่นะฮะยังไม่ได้แบบว่า take risk อะไรมากมายนะครับขออยู่กลางๆนะครับโดยถือหุ้นกลุ่มที่เป็น large cap นะถ้าให้เลือกหุ้นเล็กหุ้นใหญ่เลือกหุ้นใหญ่นะครับถ้าให้เลือกหุ้น US กับ non US เลือกหุ้น US นะครับแต่ถ้าเป็น develop market กับ emerging market ขอแทงกลางนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นสัดส่วนของจีนนั่นแหละที่เขามองว่าน่าจะ recover ได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปของพอร์ตความเสี่ยงกลางก็คือว่าที่ Invesco มองก็คือว่าถือหุ้นใหญ่ไม่หน่อยนะครับแล้วก็ถือ US กับหุ้นจีนนะครับแล้วก็ EM นิดหน่อยนะครับส่วนตัวที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยก็เน้นตัวที่เป็น quality มากขึ้นนะครับไม่เน้น high yield ไม่เน้นกลุ่มที่เป็นว่าcorporate bond ที่แบบว่า rating ต่ำๆมากมายนะแล้วก็กลุ่มหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้เน้น growth มากนะ value กับ growth อยู่ตรงกลางนะครับถือ US ถือจีนนะครับแล้วก็ความเสี่ยงอยู่ตรงกลางนะครับไม่ได้แบบว่าเน้นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับอาจจะผสมกลุ่ม alternative นะครับเพื่อต้านความผันผวนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการโดยทั่วไปอยู่แล้วที่เราจะมีการกระจายความเสี่ยงนะครับการรับมือกับความผันผวนก็จะดีมากขึ้นนะครับก็ตัว Sharpe Ratio จะดีขึ้นเนาะถ้าเกิดเราผสมตัวที่เป็นกลุ่ม private credit core real estate นะครับ commodity นะครับแล้วก็ broad syndicate loan เนี่ยถ้าใครไม่มีอันไหนไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ต้องลงทุนกับเขาก็ได้นะครับหายากๆเนี่ยเดี๋ยวมันแปลกถ้าแปลกไปแล้วค่าธรรมเนียมมันจะแพงเอานะครับจะเห็นอยู่ว่าถ้าดูตัวสัดส่วน US เนาะเขาจะอยู่ประมาณ 40% นะครับตัวที่เป็นex US เนาะประมาณ 15% นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตราสารหนี้โดยเฉลี่ยนะอยู่แถวๆประมาณ 25 นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็อย่างละ 5 นะครับถ้าท่านอยากจะ fill ตรงไหนก็ลองใส่ดูได้นะครับ อันนี้เป็นพอร์ตที่เขาลอง run มาดูแล้วว่าสัดส่วนตรงนี้น่าจะต้านทานความผันผวนได้ดีประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมี recession เกิดขึ้นนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Invesco Mid Year Outlook นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ายังอยู่ในภาวะที่ยังมองได้ว่ามีการลงทุนที่น่าสนใจอยู่นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นหุ้นยังถืออยู่ในสัดส่วนที่มากกว่าครึ่งนะครับประมาณ 60%ได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ใช้ตราสารหนี้แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกเข้ามากระจายความเสี่ยงนะครับ การลงทุนยังต้องรอดูอยู่ว่าเอ้ยกลุ่มไหนน่าสนใจจีนน่าจะสามารถ recover ได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ แล้วก็หุ้น US เนี่ยต้องดูว่าการบริหารจัดการมาตรการการเงินการคลังเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมันกลับไปถดถอยมากมายนักสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูในค่าเฉลี่ยของ paper ต่างๆ ที่ออกมาเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังมีพื้นฐานที่แข็งแรงอยู่นะครับ ไม่ถึงขั้นว่าจะถูก revise down ตัว earning มากมายนักนะครับ แน่นอนมันต้องมีบ้างเพราะมันมีการฟื้นตัวมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็มีการ correction ไปแล้วบางส่วนในช่วง 6 เดือนแรกของ 2022 นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าลงทุนแบบไหนสไตล์ใดดีนะครับ ถ้าความเสี่ยงมันสูงเกินไปเรารับไม่ได้ เราก็สามารถถอยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถือหุ้นข้าม cycle ผ่านทุกวิกฤตนะครับ สุดท้ายกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างนั้นก็ไม่เอานะครับ เราต้องอยู่กับการลงทุนให้นานที่สุดนะครับ วันนี้ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านแวะเวียนเข้ามาสามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ จะถามมากถามน้อย คุยเล่นแถวคุยเล่น ถามมากถามน้อยแซวไปแซวมาก็ยินดีมากๆนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ